สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ค่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมติวเตอร์กรภัทรครับผมก็รับบทเป็นน้องไม้พาคินในพี่เจตคนกลางครับ
สวัสดีครับผมยิมปริญญากรครับรับบทเป็นพี่เจตคนกลางในพี่เจตคนกลางครับ
ครับผมแต่ธนภัทรครับระบบเป็นกัสในพี่เจตคนกลางครับ
ครับผมเลโอพีรพันธ์ครับรับบทเป็นตรงในพี่เจคนกลางครับ
อ่าวันนี้มาเจอแฟนๆเนาะสัปดาห์หนังสือเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆมากันแบบว่า
ครับ
โอ
ล้นหลามมาก
้
โอ้ก็รู้สึกดีใจครับที่มีแฟนๆมามาคอยให้ให้กำลังใจครับพวกเราก็ก็ปลื้มปิ่มใจครับ
รู้สึกใจ
ปลื้มใจใช่
ปลื้มปิ่มใจเพราะว่า ไม่ไม่ค่อยได้มาเจอแฟนๆเพราะช่วงก่อนแบบถ่ายกันเยอะครับ
ใช
วันนี้มีกิจก่รรมอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
มีรวมพลครับ
อ๋อก็ขึ้นเวทีแล้ว
ใช่
ใช
ใช่
แล้วแล้วเดี๋ยวมีรวมพลกับแฟนๆด้วย
่ อ่าจริงๆหลักๆวันนี้ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเกี่ยวกับพี่เจคนกลางครับผมว่าในนิยายกับในซีรีส์ครับ
ค่ะแล้วเราไปอ่านกันไปกี่รอบแล้วคะในนิยายเราเราอ่านนิยายด้วยไหมหรือว่าอ่านแค่บท
โอ้ จริงๆจริงๆในนิยายผมอ่านไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ยังไม่จบเพราะว่าโดนเบรกไว้ก่อนเพราะว่าใน character ในซีรีส์อาจจะแบบแตกต่างจากนิยายนิดนึงเขาก็เลยเบรกไว้ก่อนแล้วก็ให้แบบให้เราทำความเข้าใจในซีรีส์มากกว่าครับ
นะคะตื่นแล้วค่ะ
ใช่
อ่ะไล่มาเลยลูกอายิมด้วย
ครับผมก็อ่านอ่านคร่าวๆในนิยายครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มามาติวหนักตอนเห็นบทพี่เจตครับ ใช่
ครับส่วนแต่ก็จริงๆตัวละครกัสกับตรงครับไม่ได้อยู่ในนิยายเป็นตัวละครที่เขียนเพิ่มมาเพื่อบทซีรีส์ครับผมทำให้ เราศึกษาแต่อ่านนิยายแค่ พี่คิงพี่เอื้อเพราะว่าเราต้องใช้ character เขาในการ สร้างเป็น character กัสครับผม
ก็สำหรับโอโออ่านนิยายเนี่ยบอกตรงๆว่าอ่านมันผ่านครับแต่ว่าเพราะว่าเราถูกให้การบ้านมาว่า character เราเนี่ยมันจะไปอยู่ที่พี่คิงกับพี่เอื้อ ครับผม
แล้วแล้วอย่างตอนเนี้ยค่ะซีรีส์เราถ่ายทำถึงไหนแล้ว
อีกสองคิวปิดกล้องแล้วครับผมก็น่าจะปิดสิ้นเดือนนี้ครับผมก็ประมาณเดือนหน้าก็อาจจะได้ชม
ครับผม
อี พี หนึ่งแล้วครับ
อ่า
อีกสองคิวนี่คือทั้งทั้งสี่คนเลยไหมที่ต้องเข้าด้วยกัน
อ่าจริงๆ
ใช่เดี๋ยวมี
จริงๆคิวหนึ่งจะเป็นซีนแบบที่ทางออฟฟิศมารวมกันอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็อีกซีนหนึ่งก็
ใช่ทางออฟฟิศ
เงียบไว้ก่อนละกัน
นี่
อ่า
เป็นยังไงคะเล่าเล่าถึงการถ่ายทำให้เราฟังนิดนึงว่าใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วแบบ
ครับ
ง่ายยังไงบ้าง
ก็เรียกว่าก็ทำเต็มที่ตั้งแต่คิวแรกจนถึงอีกสองคิวแล้วอะไรเงี้ยพวกเราก็แบบพยายามพยายามเรียกว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะได้ดูแล้วอีกนิดเดียวจะได้ดูแล้วเพราะว่าเราก็ทำเหมือนถ้าเกิดเรียกว่า ประเมินตัวเองเงี้ยผมก็จะประเมินตัวเองอยู่ในอยู่ในระดับที่ ที่ที่คาดหวังไว้มาโดยตลอดเพราะว่าเหลืออีกสองคิวแล้วก็แบบ อยากทำให้ถึงที่เราคาดหวังไว้อีกจนถึงคิวจบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็จริงๆก็อย่างที่บอกก็คือเราก็ถ่ายกันมาเราไม่ รู้สึกว่าเวลามันถ่ายไปเร็วมากๆแป๊บเดียว
เร็วครับ
ไวมาก
ใช่ไวมาก
เพราะว่าพวกเราแบบ
เจอกันเลยเนาะตอนที่แบบ
ใช่ครับ
ใช่
ลอง
ๆใช่ที่ fitting กัน
เพราะเราทำการบ้านมาอย่างแน่นหนาก็เลยแบบ
ด่า
เร็ว จริงทุกอย่างมันค่อนข้างแบบ smooth มากๆครับแบบดีกว่าที่พวกเราคิดไว้ฮะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองทั้งสองคู่ก็คือสนิทกันมากอยู่แล้วเนาะทั้งคู่ด้วย
ใช่
ครับผม
ครับ
ใช่ก็เพราะว่าก่อนเปิดกล้องก็ได้มีโอกาสแบบเวิร์กช็อปกันประมาณนึงเลยครับ
เวิร์กช็อป
เขาเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มออฟฟิศกันหมดเลยไหมหรือว่ายังไงนะคะ
อะไรนะครับ
เราเป็นหนุ่มออฟฟิศกันทั้งสี่คนไหมหรือว่ายังไง
มีหนุ่มออฟฟิศคนเดียว
เราคนเดียวฮะคนเดียวเรารับหน้าที่ในการดูแลน้องฝึกงานครับ
คนเดียว ใช่ครับผม
ครับผมผมก็รับหน้าที่ดูแลพี่ฝึกงานเหมือนกัน
ใช่
ใช
ครับ
อืมคนไหน่นะ
ดูแลซึ่งกันและกันหรือเปล่า
ดูแลซึ่งกันและกัน
มัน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 จะเชื่อมต่อจากเรื่องที่เรายังไงนะคะเพราะว่าตอนจบมันทิ้งตรงเอาไว้ว่า เรามาในออฟฟิศ ตอนจบตอนสุดท้าย
มันเหมือนเป็นอ่าเหมือนเป็นแบบ ซีนแบบเปิดตัวพี่เจตมากกว่าครับผมก็
เปิดตัวไม้ป่ะ
จริงๆ เฮ้ย <laughs> เปิดตัว ไม่หมายถึงแบบเปิดตัวแบบที่จะส่งต่อไปพี่เจต
อ๋อ
อ่า
คนกลางแต่อาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับในซีรีส์พี่เจตคนกลางมากครับผม
ใช่ซึ่งในตอนพี่เจตคนกลางในตอน on air ที่ผมเห็น อี พี หนึ่งเนี่ยมันก็จะเล่าเป็นอีกอีก mood หนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าในเรื่องของว่าใน อี พี แรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการแจกแจงว่าแบบคนนี้ทำอะไรเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยใน
ใช
อีพี
่
แรกแล้วเดี๋ยวจะลงลึกตั้งแต่ อี พี สอง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า อี พี แรกเนี่ยเราน่าจะปูในในเรื่องของการ์ดตรงด้วยครับว่าแบบเรื่องราวความสัมพันธ์ต่างๆทุกอย่างมายังไงแล้วเดี๋ยวจะได้เข้าใจแล้วก็ลุยไปพร้อมกันต่อไปครับ
ใช่แล้วก็เราได้มีการแบบว่า renovate ออฟฟิศใหม่ด้วย
ใช่ renovate ใหม่
ใช่
เรียกว่าเข้าอสังหาแล้ว
มาก
บริษัทเขา
<laughs> บริษัท
เข้าเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า
เออ
อะไร
ใช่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 
อย่าลืมซื้อหุ้นด้วยนะครับ
ใช
โอ้ยอั่นนี้คือขายของเลย
ใช่ครับเนี่ยก็ต้องต้องติดตามนะฮะผมก็อยากดูเอ่อตัวอย่างแล้วเหมือนกัน
ใช่อยากดูมาก
ความสนุกความสนุกของพี่เจตคนกลางเนี่ยมันจะอยู่ที่ในส่วนไหนเอ่ย
อ่าผมจากที่ผมเล่นๆมาผมว่าหนึ่งบทครับมีบทแล้วก็มีหลายๆสถานที่ที่เราถ่ายทำกัน
อืม
เรียกว่าผมอาจจะใช้คำว่าเรียกว่า action เพราะว่าแบบคือการกระทำเพราะว่าเหมือนแบบในพี่เจตคนกลางมีการกระทำหลายๆเรื่องราวเยอะแยะมากมายซึ่งมันทำให้แบบหนึ่งมันเห็นสิ่งใหม่ๆเยอะขึ้นแล้วก็มีความสนุกใหม่ๆเยอะขึ้นเนื้อเรื่องใหม่ๆแบบ comedy เยอะขึ้นเรื่องราวอยู่ๆแบบมีอะไรไม่รู้ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในทุกๆ อี พี เนี่ยก็จะมี จะมีกิมมิคไม่เหมือนกันมีซีนใหญ่ๆทุกๆ
อืม ใช่
อี พี ก็สนุกทุกๆ อี พี ครับ
อ่ะถามพี่เลโอไต่บ้างดีกว่า
ครับ
พวกเรานี่คือแบบจะมีจุดเด่นจุดอะไรให้แบบว่าน่า สนใจในเรื่องนี้บ้าง
อ่า ก็คงในเรื่องของ character เนอะที่อย่างที่บอกว่าอ่าถ้าตัวของโอเนี่ยตัวในตรงที่เล่นนะครับก็จะมีความเป็นพี่คิงมากกว่าพี่เอื้อแต่มีทั้งคู่นะมีทั้งคู่รวมกันกายภาพข้างนอกเนี่ยอาจจะแบบ chill chill แบบสไตล์พี่คิงเลย chill แต่ว่า inner คำพูดข้างในอ่ะจะมีความหยิ่งแต่ไม่ใช่หยิ่งแบบ posi หยิ่งหยิ่งแบบดีอ่ะนึกออกใช่ไหมหยิ่งแบบบวกอ่ะ เออใช่ครับก็ต้องมาเป็นตัวละสองตัวละครนี้ให้แบบ
อือฮึ
ลงตัว
ใช่ก็ต้องคอยติดตามว่า
ครับ
character จะน่าสนใจขนาดไหนแต่สำหรับแต่แต่คิดว่า
นี่แหละ
character ก็น่าสนใจแล้วแล้วก็เส้นเรื่องก็น่าสนใจด้วยครับเราความสัมพันธ์ในออฟฟิศนี่คือยุ่งเหยิงเหมือนเส้นแบบพัน
ใช่
เออ
พันกันต้องรอติดตามแล้วก็ตัวละครกัสตงก็คือเพิ่มมาใหม่ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
มันอาจจะเป็นปมอะไรหรือเปล่าบางอย่างที่แบบ
ใช่
ทำให้
อยาก spoil นะอยาก spoil
ใช่ใช่
ใช่แบบคันปากมากตอนนี้แต่แบบต้องอุบไว้ก่อนตะกี้แบบทีมงานบอกว่าเมื่อกี้
แต่มันพูดไม่ได้อะ
spoil ไปเยอะแล้วนะต้องแบบต้องเก็บไว้นิด
ใช่ใช่
spoil
นึง
ไปเยอะแล้ว
ใช่แบบเบรกไม่อยู่อะแบบมันคันปากครับมัน
เบรก
งั้นแสดงว่าต่อ
คันปาก
ไม่ทัน
คิวก็คือไปยาวแล้ว
อ่า ต้องเบรกตัวเองไว้ก่อน
เฮ้ย
เรียกว่าสิ่งที่โดดเด่นก็มาจากเอ่อในบทด้วยครับในในบทบทแบบดีดีดี
ครับขอเพิ่มเติมนะครับก็ผมว่าน่าจะเป็น
ดีเลยครับ
mood and tone ซีรีส์ด้วยครับแล้วก็ ด้วยความที่ซีรีส์มันเป็นแบบ feel good อาจจะทำให้คนแบบเข้าถึงง่ายขึ้น
อืม
ใช
เงี้ยก็สามารถดูได้แบบทุกเพศทุกวัยครับผมแล้วก็มันมีเหมือนมีทั้ง
่
feel good มีทั้งแบบ comedy โรแมนติก แล้วก็อ่านั่นแหละก็อยากให้รอติดตามครับมันมีใช่ดราม่าก็มีครับผมก็อยากให้ทุกคนรอ
ใช่ เรียกว่า
ครบรถ
ติดตามครับ
ครบรสเหมือนชีวิตมนุษย์เราอะครับ
อ่าใช่
เปลี่ยนขึ้นแล้วเรา
เหมือนชีวิตปกติ
เดี๋ยว
เราจะได้ชมเมื่อไหร่คะเนี่ย
เร็วๆ
เดือน
ยังไงดีนะยังไงดีนะ
นี้ครับเร็วๆนี้ใช่ ใช่ก็อาจจะเดือนหน้าหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามครับผม
ใช่
ต่อทันใช่ไหม
ใช่เดือนหน้าครับ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนตัดต่ออยู่ครับ
ใช่ใช่
งั้นระหว่างที่รอเนอะระหว่างรอซีรีส์เดี๋ยวเราแฟนๆจะได้เจอเราทั้งสี่คนที่งานอะไรยังไงบ้างฝากนิดนึงเลยค่ะ
อันนี้ก็สามารถติดตามได้ในแบบ แอค Official ของพี่เจตคนกลางได้ครับผมแล้วก็ แล้วก็สามารถติดตามใน Twitter ของพวกเราแล้วก็ ไอ จี ของพวกเราได้ครับ
ใช่ครับใน Twitter นะครับเป็นพี่เจตคนกลางนะฮะยังไงก็ฝากติดตามผลงานหรือว่าว่าเราในพี่เจตคนกลางเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในดูมันดิฮะพวกเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็บางทีแอคพี่เจตผลงานจะมีคลิป นอกนอกกองแบบว่าเอาซีนที่แบบว่าให้เราแบบเฮฮากัน
อืม
ซึ่งซีนสุดท้ายที่เราจะถ่ายแบบว่าซีนข้างหน้าก็จะเป็นการรวมกลุ่มทุกคนทั้งออฟฟิศก็อยากให้อยากให้รอติดตามว่าจะเฮฮาขนาดไหนครับผม
ใช่
ครับ
ครับผมก็อยากจะฝากตัวละครกัตกับตรงด้วยเพราะว่า เอ่อแฟนๆที่อ่านนิยายอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้จัก พอในระดับหนึ่งแต่ว่าโอ้ตัวเนี้ยมันตัวที่เพิ่งเสริมเข้ามาก็อ่
ใช
ยากเปิดใจเอ่อ หาความน่ารักของเราด้วยนะครับผม
<laughs> ใช่เปิดใจด้วยนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ฝากพี่เจคนกลางด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เป็นไปเลยนะ